สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้กับผู้ประกันตนทุกคนได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่ามีหลายๆคนได้สอบถามเข้ามาว่าสิทธิ์ขึ้นเป็นสีเขียวตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้ว แต่จนปัจจุบันก็ยังไม่เห็นได้รับเงินเลย ต้องทำยังไงตกลงแล้วจะได้รับเงินไหมนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ จากที่หลายๆคนสอบถามเข้ามานะคะว่าขึ้นสิทธิ์ได้รับเป็นสีเขียวตั้งแต่เดือนตุลาคมแล้ว แต่ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้รับเงินเลย ต้องทำยังไงตกลงแล้วจะได้รับเงินไหม ซึ่งตรงนี้นะคะทางประกันสังคมได้มีการย้ำเตือนตลอดมานะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นที่มีการแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่ม 16 จังหวัด และ 10,000 บาทสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่ม 13 จังหวัดนะคะ ตรงนี้ถ้าหากว่าใครขึ้นได้รับสิทธิ์เป็นสีเขียว จะได้รับเงินเยียวยาแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้รับเงินตรงนี้อาจจะติดปัญหาเนื่องจากว่าพร้อมเพย์ที่เราผูกไว้กับธนาคารนะคะ อาจจะมีปัญหา หรือบางครั้งเราอาจจะไปผูกไว้กับเบอร์โทรศัพท์นะคะ ตรงนี้นะคะให้เราลองเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ รวมถึงบางคนบัญชีมีปัญหาหรือว่าบัญชีอาจจะถูกปิดถูกอายัดนะคะ รวมถึงชื่อสกุลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคือไม่ตรงกันกับฐานทะเบียนราษฎร์กับที่ทางประกันสังคมตรงนี้ก็ทำให้เงินไม่สามารถโอนเข้าได้นะคะแต่วิธีการแก้ตอนนี้สำหรับผู้ที่ขึ้นสิทธิ์เป็นสีเขียวแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะคะ ก็ให้เราไปติดต่อที่ธนาคารที่เราได้ทำการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไว้นะคะ เราก็บอกกับทางธนาคารว่าขอ statement ย้อนหลัง 6 เดือน เพื่อที่จะนำไปยื่นที่ประกันสังคมนะคะ เขาจะได้ดูว่าเลขบัญชีที่เราผูกไว้กับบัตรประชาชนเนี้ยยังไม่เคยมีการโอนเงินเข้าให้นะคะ เมื่อทางประกันสังคมเขาไปดูไปเช็คแล้ว เขาจะได้เห็นได้ชัดเจนว่าเงินยังไม่เข้าจริงแล้วเขาก็จะมีการโอนเงินกลับมาให้เรานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้อยได้แนะนำไปหลายคนแล้ว ซึ่งเขาก็ได้นำ statement ไปให้ที่ทางประกันสังคมและปัจจุบันเขาก็ได้รับการโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้น้อยก็เลยนำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านที่ขึ้นสิทธิ์เป็นสีเขียวแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ให้รีบดำเนินการเพราะว่าเงินตรงนี้นะคะจะมีการจ่ายให้กับพี่น้องประกันสังคมถึงแค่วันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมรีบไปดำเนินการ เพราะว่าตรงนี้เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท หรือบางคนได้รับ 10,000 บาทนะคะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ